สบายหน้าผม
ดู
ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นนะครับค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เนี่ย สบายดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขทุกคนโอ้กล่องทรายมาหรอโอ้ทราย มันรถมันโยก
คนละโยกแล้วถูกกล้อง
เดี๋ยวพาพี่น้องมาซื้อเนื้อย่างกันแล้วกันนะครับค่ายซีพัชริน ตอนนี้เราถึง ไม่รู้ว่าค่ายซีปะ
ไปซื้อที่มันเขาเอิ้นบ้านหยังว่าบ้านดอน
น้องสาวขับรถมากับไอ้ตายสุดหล่อ
อันนี้มันแสบเอาละ
พี่ชายสุดหล่อ
เบาสิตา
โอ้บ่ได้มาโดน
ข้อยก็ซื้อแม่นหม้องแซ่บๆไปแล้วหม้องบ่แซ่บข้อยก็บ่กินแล้ว
บ่ได้มาโดนอันนี้เขาตั้งเลยเนาะ
มื้อนั้นข้อยกิน 3-4คำหนึ่งตัว
เอาหมูมันถือไปของ
เอาไปซื้อเนื้อย่างวันนี้พี่น้องเอ้ย
ปะ เอาอาหารสแตนดาร์ดที่เราเรื่องนี้กิน
ขณะนี้เวลา เกือบ5 โมงเย็นครับ เข้ามาในส่วนของ โอ้
แป้งหมดเลย
นั่งรถมานำน้องพี่น้อง
ก็เลยมาโดน
เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าซื้อได้อีหยังซื้ออีหยัง พอเราพี่น้อง ถึงแล้วแต่ว่าเราจะ
พี่น้อง
ลงไปซื้อก่อนนะครับว่า
ไม่เห็นสแกนมาในร้านนี้
ร้านไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ไปซื้อ
ลงไปซื้อก่อนแต่ว่า
ซื้อบัง
เบื้องต้นทุกคน
ใส่เสื้อผ้า
ต้องปิดมัส
ได้
ปิดมัส มัส
เนี่ยนี้เนี่ย
เห็นแสงบ่พี่น้องเอ้ย ปิดมัสกันเลยพี่น้องนี่มารถน้องสาวครับ มัดกันเลย ไป ครับ ร้านก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวรอข้ามทางครับพี่น้อง โอ้ยรถไหลพี่น้องเอ้ย รอแป๊บนึงนะครับ มาแล้ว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 พี่น้อง
ตัวนี้ เจอยังอ่ะ
เก็บเลยเอา
เอาแล้วจีบอ่ะ แม่เตะป่ะ เดี๋ยวไงอ่ะ
ไปยังไงพี่น้องก็จะมี โอ้ก็เลยหน่อยเดี๋ยว สาลาย เนาะ มีร้าน ฟาร์มไฟบุฟเฟ่นะครับ ฟาร์มไฟบุฟเฟ่นะครับกิโลละ130 บาท กิโลละ130 บาท
มาใหม่มามีประโยชน์นั่นเลย
ก็สิมี อาหารแช่แข็ง เนื้อย่างทุกชนิดนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นนะครับค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เนื้อ นิ่มๆ
ยังไม่ได้ใช้นะคะเมื่อกี้
เนื้อนิ่มๆพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยด้วย ก็จะมี สไลด์อันนี้เป็นสไลด์เนาะสไลด์
ตัวอ่างตัวผม
จะเป็นบ่เนาะพี่น้อง
ไม่ เยอะ เอาข่าวผู้อื่นพอ
ร้านปาล์มปายนะครับเนื้อย่างเกาหลีบุฟเฟ่ มีสามสันมีเนื้อหมักครับยาแสบเลย โอ้มีเครื่องในครับ การันตีได้ว่าร้านนี้อร่อยที่สุด <laughs> ร้านปาล์มปายอร่อยที่สุดเลย มาพี่น้อง
ไอ้ดู
ฮะ
ดูจ้ะ ออกไปเลย
เอาไปหน้า
ดู
อันนี้เป็น30 กีบแล้วพี่น้อง 30 กีบ เหมือดปะเนาะเหมือดนิดนึง ขอบคุณร้าน ลามใต้เนื้อย่างด้วยนะครับ แซ่บเลยพี่น้องเอามากันคลิป เราไปกินนะครับพี่น้องเนาะ เราไปต่อกันที่บ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอา สั่งเบิ่งบ่ได้พี่น้องจักบาทบ่ <laughs> แม่ค้าก็สวย แม่ค้าสุดสวยเลย
665 กิโลค่ะ
ดูจ้ะ
แถมผักให้เดี๋ยวลายได้ด้วยพี่แม่ค้าเอ้ย
730ลูก
แม่ค้าแถมผักให้เยอะหน่อยนะครับ <laughs> ลง YouTube เลยนะร้านนี้ดังเลยนะ ครับอาหาร
น้ำจิ้มเอาเผ็ดทั้งหมดใช่ไหมลูก
สดมากๆครับเยอะมากมายลูกค้าเข้า
คนได้เดี๋ยวค่ะ
เจ๊จ่ายเงินสดเหรอเนี่ย
มองมันสมัย
โอนยังไงอ่ะ
พอรับขนาดมั้
รับ
อันนี้ยังไม่รับเรา
เราจะได้รับแล้วลูกใช้ได้
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากลับบ้านแล้วนะครับได้ เนื้อย่างมาแล้วได้เนื้อย่างมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ตลาดข้างๆ เป็นตลาดสีตลาดอะไรนะตลาดเมือง
จอมพล
ตลาดจอมพลนะครับตอนนี้ อยู่เขตขอนแก่นเลยนะครับโอ้ มันสิบอเห็นจังหน่อยได้พี่น้องเพิ่มเหมือนเพิ่ม ตลาดจอมพลตอนนี้เราได้เนื้อย่างไปแล้วเราจะไปกินที่บ้านกันนะครับว่า โอ้กินอะไรไหม เยอะมากนะครับแต่ว่า เขากา คล้ายๆว่า เขาเรียกอะไรวะ เว้นระยะห่างอะไรเขาปลอดภัยของเขาอ่ะพี่น้องเอ้ย ครับ เวลาเขาลงไปเนี่ยมันยากจังน้อยนะครับเห็นไหมเห็นไหมดูราคานะครับ ตอนนี้น้องสาวขับรถนะครับ รีบไม่ได้ขับเลย โอ้ยร้านเยอะ มันเจริญขนาดนี้เหรอ บ่ได้มาโดดอะไรเลยพี่น้องแถวนี้ ขนาดบ้านซื้อเจ้าของอยู่แถวนี้บ่ได้มาเลย ฟาร์มปลายบุฟเฟ่ต์เนื้อย่างเกาหลีนะครับ130 บาทโอ้กะ ถือว่าโอเคอยู่ลูกค้าหลายเติบ นะครับ กะของเพื่อนกะอาจจะดีจริงนะฮะแซ่บจริง นะครับก็เลยลูกค้าก็เลยมา ใส่บริการไลน์นะพี่น้องฝากเด้อผู้ใดอยู่ไข่ซีนะครับฟาร์มป้าย บ่ได้โปรโมทให้เพื่อนเด้ <laughs> ของเพื่อนแซ่บอีหลี <laughs> เอาจากนั้นเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันครับให้น้องสาวขับรถ ครับพี่ชายมานำ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับผม